สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราคาทองคำเมื่อวานฟื้นตัวขึ้นนะคะ หลังจากที่ปรับตัวลงแรงเมื่อวันศุกร์นะคะ ราคาทองคำที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยมาจากเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่อ่อนค่าลงนะคะ หลังจากที่ยอดขายบ้านใหม่ของสหรัฐอเมริกาเดือนมีนาคมเนี่ยออกมาลดลงมากกว่าที่อาจคาดการไว้นะคะ ราคาทองคำปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์บวกเพิ่มขึ้นมา ห้า ดอลลาร์นะคะ ยอดขายบ้านใหม่ของสหรัฐอเมริกาเดือนมีนาคมนั้น ลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หน่วยนะคะ สวนทางกับที่ตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน หน่วยนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ มีแรงเทขายทองคำนะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี ขอโทษนะคะ ก็เลยทำให้มีแรงเทขายในเงินดอลลาร์นะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี อาร์ เนี่ยมีการขายทองคำออกมาเมื่อวาน สองจุดสาม ตันค่ะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยขายทองออกมาติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยขายออกมา เจ็ดจุดสี่ ตันนะคะ ก่อนที่เราจะทราบผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในคืนวันพุธนะคะ คืนนี้สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะ ดัชนีราคาบ้าน ยี่สิบ เมืองใหญ่ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนเมษายนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูรายละเอียดนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนน่าจะออกมาดีขึ้นนะคะ เป็นขยายตัว หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อดัชนีราคาบ้าน ยี่สิบ เมืองใหญ่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากมายนะคะ เพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เดือนมกราคมเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการ เดือนเมษายนนะคะ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบเอ็ดจุดสาม เป็น ห้าสิบสองจุดสาม นะคะ ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นบริโภคนะคะ คาดการณ์ว่าน่าจะลดลงเล็กน้อยจาก เก้าสิบหกจุดสอง เป็น เก้าสิบห้าจุดแปด นะคะ ถ้าเกิดตัวเลขไม่ได้ออกมาแตกต่างจากที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีผลกับราคาทองคำมากมายนะคะ นักลงทุนก็จะไปรอดู การประชุมเฟดนะคะ ที่จะทราบผลในคืนวันพุธนะคะ แนวโน้มราคาทองคำนะคะ มองว่าก่อนที่จะทราบผลที่การประชุมเฟดนะคะ อาจจะแกว่งตัวในกรอบแคบลักษณะก็คือ น่าจะเป็นลักษณะ sideway up นะคะ แกว่งตัวในกรอบแคบ แต่ก็มีโอกาสที่ยกตัวสูงขึ้นนะคะ แนวต้านนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง ดอลลาร์ก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะส่วนแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์นะคะ การลงทุนใน Gold Future นะคะปรับฐานลงมาแนวรับเหมาะสมในการเข้าซื้อนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะคะจุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์นะคะแนะนำซื้อขายตามกรอบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบ ดอลลาร์ไปได้นะคะในช่วงนี้ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ถือว่าแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะเราอาจจะเห็นเคลื่อนไหวทั้งในแดนบวกแล้วก็แดนลบสลับกันไปนะคะแล้วก็ปิดตลาดไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เมื่อเทียบกับระดับปิดของวันศุกร์นะคะ ก็การประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นแล้วก็ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะก็ยังอยู่ในความสนใจของนักลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ เมื่อวานนี้นักลงทุนรายย่อยในประเทศเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวที่ซื้อสุทธิเข้ามานะคะ ซื้อสุทธิเก้าร้อยสองล้านบาทนะคะแรงเทขายเนี่ยส่วนใหญ่มาจากนักลงทุนสถาบันแล้วก็พอร์ตโบรกเกอร์นะคะขายสุทธิ สามร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาทแล้วก็ห้าร้อยหกสิบเจ็ดล้านบาทนะคะนักลงทุนต่างประเทศ ยังคงมียอดขายสุทธิต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะแต่เมื่อวานขายออกมาน้อยเหลือเกิน สามจุดห้าเจ็ด ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเรามาดูในตลาดหุ้นหรือตลาด ที เฟกซ์ นะนักลงทุนต่างประเทศ กลับมามียอดขายสุทธิในเซ็นห้าสิบ Index Future นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นซื้อสุทธิต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันทีเดียวนะคะเมื่อวานขายสุทธิออกมาประมาณ หกร้อยสี่สิบสัญญาก็ไม่ได้เยอะมากมายนะคะสัญญาเดือน เอ็ม เนี่ยแกว่งตัวกรอบแคบนะคะหลังจากที่ปรับตัวลงมากในวันศุกร์นะคะ ภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิคนะคะก็ยังมีสัญญาณของการอ่อนตัวนะคะแนวรับจะอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบจุดแล้วก็แปดร้อยแปดสิบจุดนะคะแนวรับหลังให้ระวังนะคะอย่าหลุดแนวรับหลังถ้าหลุดแนวรับหลังจะมี แนวรับถัดไปที่แปดร้อยห้าสิบห้าถึงแปดร้อยหกสิบห้าจุดนะคะหลุดแปดร้อยหก แปดร้อยแปดสิบจุดก็คือเกิดสัญญาณขายเกิดขึ้นแล้วนะคะ ฟื้นตัวแนวต้าน ยังอยู่ที่เก้าร้อยสิบจุดนะคะยังคงต้องระวังแรงเทขายที่มีออกมานะคะ ปัจจัยในประเทศเนี่ยก็มีปัจจัยบวกบ้างนะคะตัวเลขการส่งออกของไทย ที่ประกาศออกมานะคะเมื่อวานนี้ก็ ถือว่าดีขึ้นนะคะดีขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่สองแล้วนะคะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐก็เป็นปัจจัยบวกนะคะส่วนปัจจัยภายนอกประเทศก็เรียนไปแล้วนะคะการประชุม ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ธนาคารกลางญี่ปุ่นคิดว่า การประชุมของทั้งสองธนาคารน่าจะเป็นปัจจัยบวกเหมือนกันนะคะอ่อนตัวลงมาช่วงนี้คาดว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ เอ พี Future ที ที เอ Future นะคะ เอ พี Future ราคาหุ้น เอ พี เนี่ยพักตัวลงมาที่แนวรับ หก บาทถึง หกบาทห้าสตางค์นะคะแล้วก็ปิดทรงตัวที่ระดับปิดวันศุกร์ก็คือที่ระดับ หก บาทนะคะ มองว่าที่ระดับ หก บาทเนี่ยเป็นแนวรับที่มีสำคัญทางเทคนิคทีเดียวนะคะ ก็เหมาะสำหรับในการเก็งกำไรการฟื้นตัวนะคะ และกรณีที่สามารถขึ้นไปปิดเหนือ หกบาทยี่สิบสตางค์ได้นะคะก็จะเป็นสัญญาณซื้อยืนยันทิศทางการฟื้นตัวนะคะมันแนะนำนะคะ ถ้าเกิดราคาหุ้นแม่ เอ พี ลงมาที่ หก บาทนะคะเปิดซื้อ เอ พี Future ได้นะคะ จุดขายตัดขาดทุนให้ไว้ที่ ห้าบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ ที ที เอ Future นะคะราคาหุ้น ที ที เอ เนี่ยพักตัวลงมา ติดต่อกันหลายวันแล้วนะคะแต่มองที่ที่แนวรับ เก้า บาทเนี่ยนะคะเป็นแนวรับที่สามารถใช้เป็นจุดติดตัวกลับได้นะคะปรากฏว่าเมื่อวานนี้กลับมานะคะเราก็ ขึ้นไปปิดที่แนวต้านนะคะเก้าบาทห้าสิบสตางค์ถึงเก้าบาทหกสิบสตางค์นะคะ ผ่านแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะคะราคาหุ้น ที ที เอ จะกลับมา เคลื่อนไหวในทิศทางขาขึ้นแล้วนะคะระหว่างวันปรับฐานลงมา เก้าบาทยี่สิบสตางค์ถึง เก้าบาทสามสิบสตางค์สำหรับราคาหุ้นแม่นะคะเปิดสาซื้อ ที ที เอ Future ได้นะคะจุดขายตัดขาดทุนเราให้ไว้ที่ แปดบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ